พักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Share of the Day ค่ะ
สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่รุ่น Premium Go SMF เภสัช Body Whitening Lotion สบู่วิพาดาวิตามินซีและ E
เมื่อเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์ที่โด่งดังไปทั่วโลก มาเจอกับน่องไก่ทอดจัมโบ้พร้อมเครื่องดื่ม ในชุดอิ่มเต็ม max ราคาเพียง 85 บาท ที่ให้คุณเลือกเบอร์เกอร์ได้ตามใจ อร่อยคุ้ม อิ่มเต็ม max ถึง 25 สิงหาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
17 11
ทำไมต้องนิเวียมัดโฟมแทนสบู่ เพราะความมัน ทิ้งร่องรอย เยิ้ม เพราะใช้สบู่อาจจัดการความมันได้แค่แป๊บเดียว ต้องนิเวียมัดโฟม ด้วยสารคล้ายโคลนภูเขาไฟ เขาจัดการความมันได้ยาวนาน หน้าดูใสไม่มันนาน แบบเนี้ยหรอ เฮ้ยระวัง นีเวียมัดโฟม เด็ดขาดกับความมัน
Nivea Men. It starts with you.
ทุกครั้งที่มองเขา ฉันเห็นโอกาสที่เขาอาจไปได้ไกลกว่าที่ฉันเคยเป็น ฉันจึงใส่ใจ ทุ่มเท และเลือกแต่สิ่งที่ดี
Enfagrow A+ 360 DHA Plus สูตรใหม่เพิ่ม DHA 40%
ยังไม่เห็นริ้วรอยชัด ไม่ได้แปลว่ายังไม่แก่ รูขุมขนกว้าง ผิวไม่เด้ง สัญญาณแรกของความร่วงโรย ชมจัดการด้วย
L'Oreal Revitalift Laser มีโปรไซเลน ช่วยรูขุมขนดูกระชับผิวเด้งดูเต่งตึง
ชมและผู้หญิง 98% พอใจ Revitalift ที่หนึ่งของเรา
เมื่อมีอาการ ช้ำ มองหา สีเขียว ปวดบวมฟกช้ำเส้นเลือดขอด มองหาหลอดสีเขียวเรพาริลเจลเอ็นจากเยอรมนี และขอแนะนำเรพาริลไอซ์เปรย์
ไม่ว่าจุดหมายของคุณคืออะไร แบรนด์ซุปไก่สกัดมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
เพราะผมมุ่งมั่นทุกวัน
เพราะผมทุ่มเทไม่ถอย
ทุ่มเทสู่จุดหมายทุกวัน
ดื่มแบรนด์
คินเดอร์บูเอโนเวเฟอร์กรอบเคลือบช็อกโกแลตเนียนนุ่มแสนอร่อย สอดไส้ครีมนมผสมเฮเซลนัท รอแป๊บหนึ่ง ขออร่อยกับคินเดอร์บูเอโนก่อน คินเดอร์บูเอโนไว้ เพิ่มเวลาแห่งความอร่อย
อะไรคือความท้าทาย ลองสนามใหม่ๆ ลองเจอคนที่แข็งแกร่ง
ลองดู
ท้าทายตัวเอง สปอนเซอร์
ท้องเสีย ปวดท้อง ท้องอืด แน่นท้อง เลือกกระต่ายบิน ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขวัญดูแลตัวเอง ทานวันไบเฮโมวิตวันละเม็ดง่าย ไม่ต้องเยอะ
มินอย่าลืมงานแต่งอาทิตย์หน้า จุดด่างดำเต็มหน้า หายไม่ทันแน่
ใหม่ Garnier Light Complicity ด้วย White Speed Active เข้มข้น 3 เท่า ดูใสขึ้น 3 ระดับ พร้อมช่วยปกป้องผิวด้วย SPF 36
ดูใสใกล้จุดต้องลอง
ใหม่ Garnier Light Complicity
นางฟ้าตาเวลมาแล้วค่ะ ตาเวล แข็งแรงทนทาน ซาเวลสวยล้ำนำสมัย
ผมมั่นใจในคุณภาพและบริการด้วยหัวใจ
ยิ่ง confirm ซาเวล
เกือบ10 ปีแล้วเหรอเนี่ยที่ลิต้ารู้จักสกอต สกอตคอลลาเจน Lift Up ด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ 5,000 มิลลิกรัม จากประเทศญี่ปุ่น และสารสกัดจาก sea buckthorn ลิต้ารักสกอตเหมือนเดิม สกอตคอลลาเจน Lift Up
ยามค่ำคืน เป็นเวลาที่เจนนี่ดูแลผิวได้ดีที่สุด ด้วย Olay Regenerist Overnight Miracle
เพียงหยดแรกช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวใหม่ได้มากขึ้น ใช้คู่กับครีมล้ำหน้าสุด ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวใหม่ได้ถึง 60%ใน 5 คืน
ช่วยให้ผิวเจนนี่ดูกระชับ เต่งตึง ริ้วรอยดูลดเลือน ตื่นมาเป็นเจนนี่คนใหม่กับผิวที่ดูอ่อนเยาว์กว่า ด้วย Overnight Miracle
ค้นหา Olay Overnight Miracle Olay สวยให้สุด
เมื่ออายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น เสริมสารอาหารให้ร่างกายด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วน มีวิตามินและแร่ธาตุ 29 ชนิด ขอแนะนำรสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่ ใส่ใจชัวร์ดื่ม Ensure ทุกเช้า
สามช่องต้องดูลุ้นรถทั้งปีขับฟรีอาทิตย์ละคัน เพียงเห็นโลโก้นี้พิมพ์หมายเลขช่องและชื่อรายการ ส่ง SMS มาที่ 4838333 ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2559 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2560
ไทยไฟท์ Proud to be Thai ศึกไทยปะทะรัสเซียฉลองครบรอบ 120 ปี ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียนำทัพโดยไซโยก เต็งหนึ่ง แสนชัย องตวน วิกตอร์ ปตท อีคิวซัง พยัคฆ์สมุย และเด่นพนม ณ เวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต ในวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้ เวลา 18:20 น.ทางช่อง 33 และเวลา 20 น.ทางช่อง 28
เหล็กไหลที่ได้มาจากมิสเตอร์ดนัยเป็นของปลอม
อุ้ยตัวร้อนเป็นไฟเลยอะ
คุณอย่ามายืนตรงนี้ดีกว่า มันไม่ปลอดภัย
พ่อเรียกคุณ
คงกระพันนารี
พ่อพูดอะไรกับ
คืนนี้ 20:20 น.
Double ความสุขให้สุดอีกครั้งกับชุดไก่โดนใจ
ไก่2ชิ้น
พร้อมแบบซี่
แค่69 บาทค่ะ
วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
เรื่องเล่าเช้านี้ Share of the Day ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องเล่าเช้านี้